หวานเวอร์แพนเค้กพี่หมีดาวเด่นงานแต่งก้อยตูนหรือว่า หวานสุดไม่ต้องใส่น้ำตาล คู่รักเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมนิจกับหวานใจนายตำรวจพี่หมี หวานต่อไม่รอแล้วนะ ล่าสุดออกงานคู่แพ็คคู่1แถม1ไปงานแต่งก้อยตูน แย่งซีนจริงอะไรจริง นางเอกคนสวยไปในชุดสีสันสดใสตรงคอนเซปต์งานสุดๆฟากพี่หมีถึงจะคุมโทนมาในชุดสูทสีเขียวขี้ม้า แต่มองยังไงก็ดูสีชมพูไปหมด เพราะอยู่ในหมวดบอดี้การ์ดดูแลสาวแพนอย่างดีเยี่ยม เปิดประตูรถให้แฟนสุดที่เลิฟสุดฤทธิ์เห็นหวานแววแต้วจ๋าขยันออกงานแต่งคู่กันแบบนี้ อดคิดไม่ได้ว่าถึงงานแต่งตัวเองกันบ้างคู่นี้จะเลิศเลอขนาดไหน งานนี้วงในเมาส์ลือเหมือนว่าคู่รักคู่นี้สุกงอมเว่อร์อาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรเด็ดๆสิ้นปีนี้เหมือนกันจ้า